ถึงแล้วนะบอกก่อนเลยเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์ต้องมาถึงตรงนี้ ปราสาทเขาพนมรุ้งAmazing มาก สวยอ่ะ บอกไว้ก่อนเลย ถ้ามาถึงบุรีรัมย์นะครั้งหนึ่งในชีวิตเราถึงละปราสาทเขาพนมรุ้ง ปราสาทศิลาแลง สมัยขอมเรืองอำนาจ สวย เมื่อกี้เดินเลยทับหลังมาแล้วว่านารายณ์บรรทมศิลป์เดี๋ยวพากลับไปดูใหม่เนาะ ที่เราได้คืนมา แต่นี่เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากนักเรียนปิดเทอม ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณตัวปราสาท เดี๋ยวพาออกไปดูด้านหลัง อันนี้เข้ามาในตัวปราสาทจะมืดนิดนึงนะ ตอนนี้เราทะลุมาถึงด้านหลังของ เขาพนมรุ้ง นี่อยู่บนยอดเขานะมองลงไปก็จะเป็นทุ่ง รอบๆรอบๆ Amazing เดี๋ยวพากลับเข้าไปดูทับหลัง นารายณ์บรรทมศิลป์ด้านใน เนี่ยซุ้มประตูที่เขาบอกว่าเวลาพระอาทิตย์ขึ้น มันจะมองทะลุถึง10กี่ประตูนะเยอะมากพระอาทิตย์จะขึ้นตรงทุกประตู รอยฝนตกเมื่อคืนตกเยอะด้วย ปราสาท สวยอะ ถ้าใครที่ชอบโบราณวัตถุนะ โบราณสถาน หินที่เอามาเรียงกันคิดดูเดียวขึ้นมาได้ไงเป็นก้อนๆแบบเนี้ยเอามาเรียงเป็นกำแพง แล้วเนี่ยมันอยู่บนเขา กำลังจะพาเดินไปที่ทับหลัง ถึงแล้ว นี่เลย ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ นี่แหละ จุดที่เรียกว่าสำคัญที่เราได้คืนมาเนาะ โอเค